เว็บไซต์ Thaitrade.com เนี่ยเป็น อีมาร์เก็ตเพลสเพื่อการค้าระหว่างประเทศอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ เรามีสมาชิกค่อนข้างเยอะ เรามองเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีสถานที่ที่ให้บริการ ก็วันนี้เราจัดงานเปิดตัว ศูนย์บริการ Thaitrade.com ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการที่เป็น SME เนี่ย ต้องการบริการที่มากกว่าที่มีอยู่ออนไลน์ อยากจะเข้ามาพบ อยากจะเข้ามาขอคำปรึกษา เราก็จะ ให้ความรู้ว่านอกจากมีเว็บวิธีการชำระเงินท่านต้องทำยังไง ท่านต้องมีทางเลือกที่มีความสะดวกให้กับผู้ซื้อนะคะ ระบบการขนส่งส่งสินค้าอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องทำยังไง สอนแม้แต่วิธีการถ่ายรูป ถ่ายยังไงให้รูปที่เอาไปลงในเว็บเนี่ยมันจะหน้าตาดูดี ถ้ารวมกันมาเป็นกลุ่ม 10 คนขึ้นไปเราจัดคอร์สให้เป็นพิเศษก็ได้